ว้าวมากกุ๊บกิ๊บลุคไปเดทกับแฟน โหนึกว่าเด็กญี่ปุ่น อีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่สวยเป๊ะไร้ที่ติอย่างกุ๊บกิ๊บ-สุมณทิพย์ ชี โดยเราจะเห็นผลงานของเธอ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่ อินสตาแกรม แอท จี จี กุ๊บกิ๊บสามหก ก่อนหน้านี้สาวกุ๊บกิ๊บได้ออกมาเฉลยที่หลายคนคาใจแล้วค่ะว่าไปทำหน้าที่ไหนมา กุ๊บกิ๊บก็บอกว่ามีคนแนะนำไปศัลยกรรมที่เกาหลี เธอก็ไปศัลยกรรมที่เกาหลีมา วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องลุคล่าสุดของสาวกุ๊บกิ๊บที่เธอโพสต์ลงอินสตาแกรมบอกว่าแต่งตัวไปเดทกับแฟนมาในชุดเสื้อเชิ้ตตัวจิ๋วสีขาวกระโปรงทรงจีบสั้นบอกเลยค่ะว่าลุคนี้แม่น่ารักและสวยมากเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะทำเอาแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาชมไม่ขาดสายเลยล่ะจ้า